มาพบกับ The Sims Free Play กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแคสรินโกต่อนะคะก็ ที่เห็นว่ารินโกกับเฟลิปมานั่งเฝ้าเออมารีนทำไม เหตุผลก็คือว่าเราเล่นมานานแล้วคือ เราก็อยากจะให้เรื่องมันรีบจบๆเนาะเราจะได้เริ่มซีรีส์ใหม่สักที ทั้งสองคนนั่งเศร้านั่งเครียด เดี๋ยวเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ เรื่องราวในตอนนั้น วันที่เด็กหญิงน้อยมารีน ได้วิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน วิ่งไปวิ่งมา ขณะที่เธอวิ่งเล่นกับสุนัขของเธอนั้น สุนัขของเธอที่ชื่อว่าเชอรี่ ได้วิ่งเล่นไล่จับกัน ทำให้เด็กหญิงน้อยมารีน ขาดสติวิ่งไปชนกับประตูอย่างแรง เพราะบ้านของเธอใช้ประตูที่เป็นกระจกใส ทำให้ความจำเธอเสื่อม เธอก็ต้องนอนหลับไหลไม่ได้สติอยู่ หลายวัน จนเขาไม่รู้และจำไม่ได้ว่าใครคือพ่อแม่ของเธอ พ่อแม่ของเธอได้นั่งเฝ้าเธอและคิดว่าวันหนึ่งลูกของเธอต้องหาย แต่มันอาจจะไม่ใช่ เขาคิดว่าเขาไม่ใช่พ่อแม่ เขาเดินหนีทุกครั้งเวลาเจอหน้าพ่อกับแม่ของเธอ ยิ่งเป็นพ่อ เธอยิ่งเดินหนี แต่แม่ เธอพยายามจะเข้าไปถาม แม่เธอพยายามฟื้นฟูทุกอย่างให้เธอ คุยกับเธอ ถาม เธอรู้จักแค่ชื่อของเธอ แต่เธอไม่รู้ว่าใครคือพ่อแม่ของเธออีกต่อไปแล้ว นี่คือเรื่องราวที่น่าเศร้า น่าสลดใจยิ่งนัก เด็กหญิงน้อยน่าสงสาร กับตกระกำลำบาก เธอได้แต่วิ่งเล่น เล่นของเธอไปวันๆค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวที่ว่าน่าแปลกใจว่าเด็กหญิงน้อยมารีนกลายเป็นเด็กความจำเสื่อมนะคะ และสุดท้ายเดี๋ยวแม่ของเธอก็เป็นโรคซึมเศร้า แม่ของเธอก็ล้มป่วย แม่ของเธอไม่สามารถลุกขึ้นมา หรือเลี้ยงดูพูดคุยได้อีก ถ้าแม่เธอจะลุกจะมีคนคอยอุ้ม พ่อของเธอก็ลำบากใจยิ่งนัก เพราะต้องทำงาน ต้องเลี้ยงลูก เลี้ยงภรรยาที่กลายเป็นโรคซึมเศร้า จนเดินแทบไม่ได้ เธอนับว่าเดินไม่ได้เลยด้วยซ้ำ รินโกะก็กลายเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้สติ เป็นโรคหลาย หลายอย่าง และทำให้เธอได้จากโลกนี้ไปตลอดกาล เฟลิปนั่งคิดทบทวนทุกวันทุกวัน จนวันหนึ่ง เธอได้พบกับเพื่อนของเธอ และเธอได้ไปหาฟิลิปที่บ้าน จนทำให้ทั้งคู่เริ่มพูดคุย เริ่มสนิทกัน ฟิลิปก็ยังรักยังคิดถึงรินโกะมากกว่า แต่เพื่อให้ลูกของเธอได้มีความสุข เธอได้พูดคุย พูดคุยกับหญิงสาวผู้นี้ ทั้งคู่พูดใจถูกคอกัน และทั้งคู่ก็เริ่มรักกัน ด้วยความเคยเป็นเพื่อนสนิทของผู้ชาย ผู้หญิงคนนี้จึงรักลูกของเขามาก เขาอุ้มเล่นด้วย เหมือนเป็นพี่เลี้ยง ทำหน้าที่เสมือนกับ เขาเป็นลูกจริงๆของเธอ เขาดูแลอุ้มชูไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ทุกวันทุกวัน กอดหอม เฝ้าดู ทุกวันไม่เคยคิดร้าย จนเด็กคนนี้คิดว่าเธอเป็นแม่ของเขาซะแล้ว ทั้งคู่สนิทรักกันมากขึ้น เขาเห็นหน้าพ่อ พ่อเขาก็เสียใจไม่ได้ เขามัวแต่นึกถึงหน้ารินโกะ เขานึกได้ว่า เขามีรูปของรินโกะอยู่รูปหนึ่ง เป็นรูปที่เขาวาดเล่นกับรินโกะ เขาจึงนำมาติดไว้ที่ห้อง เขามีสองรูป ทุกวันฟิลิปก็จะมาดูรูปของรินโกะ และเจ้าตัวน้อยเธอไม่รู้เดียงสา ไม่คิด ทุกครั้งที่เขามอง มันทำให้เขายิ่งรักลูกเขามากขึ้น ค่ะ ก็ part นี้ก็เป็น part รินโกะ part สุดท้ายแล้วนะคะ ก็เราก็จะจบ part นี้เลยเนาะ จบ part นี้เราก็จะเริ่มซีรีส์ใหม่คือซีรีส์มารีน ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ออกแบบแนวแบบ อบอุ่นหัวใจนะคะมารีน เป็นซีรีส์แนวอบอุ่นหัวใจเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ